ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้อยู่ในเกม World of Tanks Blitz นะครับผมวันนี้ ก็อยู่กับผมCommanderPanzer TH นะครับวันนี้เราจะมา ทำคลิปเกี่ยวกับ 11 ปีเลือกอะไรดีนะครับผมนี่ใช่ไหมว้าว ก็แน่นอนว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเฉพาะ ID เกม World of Tanks Blitz ที่มีอายุครบ 11 ปีแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ไหนๆ11 ปีมีของให้เลือกแล้วและของรางวัลก็ดูเขาเลยนะดูพิเศษกว่าปีอื่นใช่ไหมเพราะว่า เลือกได้หลายอย่างเลยทีเดียวนะก็มาเรามาบอกว่าวิเคราะห์กันหน่อยแล้วก็แนะนำว่าเราควรจะเลือกอะไรนั่นเองและผมจะเลือกอะไร นั่นเองก็คือผมไม่ได้เลือกในไลฟ์แล้วผมจะมาเลือก ในคลิปนี้นะครับผมนะคุณจะได้รู้มีกล่องสินค้าล้างใช่ไหมอันนี้ก็ขออนุญาตเคลียร์นิดนึงนะ กดไปก็ มาเราเริ่มกันเลยก็แน่นอนว่าของวันนี้ได้เฉพาะ ID ที่บอกว่ามีอายุครบ 11 ปีนะครับผมนะก็ พูดง่ายคือเป็นผู้เล่นตั้งแต่เกมเปิดนั่นเองนะเป็นผู้เล่นสมัยเกมเปิดทั้งนั้นเลยนะถ้าบอกว่าใครมีหน้านี้ขึ้นมานะแปลว่าคุณแก่แล้วครับผม แปลกๆ <laughs> นั่นแหละแต่ก็ นี่คือหน้าตาของที่เราจะเลือกได้4อย่างครับผมนะอย่างแรก SCRVK รถถังหนักระดับ 10 ของสวีเดนนั่นเอง คันที่2 KPZ 50T รถถังกลางระดับ 10 ของเยอรมันนั่นเอง คันที่3ไม่ใช่คันที่3ดิเฮีย ของอย่างที่3บัตรจ่าฝูงนักล่าระดับ 10 นั่นเอง ง่ายคือไปรษณียบัตรจ่าฝูงนักล่าก็คือสุ่มรถระดับ 10 1 คันในนี้ครับผม แล้วก็อย่างท้าย กองตู้สินค้าจ่าฝูงนักล่า 10 กองนั่นเอง ซึ่งกล่องนี้ ก็ ใครชอบเสี่ยงดวงก็ลองกันได้แต่ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครเลือก นอกจากว่ามันจะการันตี การอันนี้มันจะมีการันตีที่30ใช่ไหม ซึ่งถ้าใครมีถึงแบบว่า20แล้วผมว่าเลือกอันนี้ก็น่าจะโอเคเดี๋ยวเรามาบอกกันแล้วกันนะว่าแต่ละคนจะเลือกอะไรแล้วผมนะก็ แน่นอนว่ากล่องขวาสุดก่อนเลยพูดถึงกล่องขวาสุดก่อนเลย ผมมองว่ากล่องขวาสุดอะ ควรเลือกแค่ในกรณีที่แบบว่า เรามีเหรียญการันตีถึง20แล้วอะ เนี่ยมันจะมีตู้สินค้าเนี่ยมันจะมีการันตีใช่แต่ละกล่องอะ เดี๋ยวหาก่อนนี่ เครื่องรางจากฝูงนักล่า ถ้าคุณในดีคุณนะมีไอตัวนี้อย่างน้อย20อันขึ้นไปนะผมมองว่าเปิดขวาสุดได้คิดว่าน่าจะได้นะคือผมไม่แน่ใจว่ากล่องไอที่เขาแจกมามันจะได้ไอเหมือนแบบไอ เครื่องรางนี้ไหมแต่ตามหลักควรจะได้นะเพราะว่ามันคือกล่องแบบกล่องเดียวในกาชาคุณ ซึ่งถ้าคุณมีตรงเนี้ย20ขึ้นไปแล้วผมมองว่าเปิดขวาสุดก็คุ้มดีนะ คุ้มเพราะว่า นอกจากว่าคุณจะได้เสี่ยงดวงแล้วบอกว่าเผื่อคุณได้รถมาก่อนที่จะได้การันตีอะไรเงี้ย แบบมีโอกาสที่คุณจะได้รถมากกว่า1คันไงนี้อันนี้ก็สายเสี่ยงดวงนะ ผมมองว่านอกจากกรณีเนี้ยผมมองว่ามันคือการเสี่ยงดวงล้วนๆซึ่งผมไม่ได้แนะนำเท่าไหร่แต่ถ้าคุณอยากจะวัดใจดวงคุณก็เรื่องของคุณครับผม มาที่ ไปรษณียบัตรจากฝูงนักล่าอันนี้ผมมองว่ากรณีที่คุณอยากได้คือ กรณีที่คุณจะเลือกอันนี้คือคุณไม่อยากได้2คันนี้ครับผม คุณไม่อยากได้ STLVK กับ KPZ 50T นั่นคือกรณีว่าทำไมคุณจะเลือกอันนี้นะส่วน อันนี้คือ KPZ 50T คุณอยากได้ KPZ 50T ไหมถ้าคุณอยากได้ KPZ 50T คุณเล่นรถถังกลางไหม อะไรอย่างเงี้ยคุณถนัดรถถังกลางไหมคุณชอบเยอรมันไหม ถ้าคุณอยู่ในเงื่อนไขพวกเราเหล่านี้ก็เลือกได้เลยครับผมนะก็แน่นอนว่าถ้าเลือกอันนี้เราจะได้รถพร้อมลายตำนานเลยนะผมเอ้ยลายพรางราชาครับผมมันเรียกว่าลายตำนานเอาเป็นว่ามันเป็นลายของ ลายราชากันเผื่อใครอยากได้ครับผมนะถ้าคุณสุ่มอันนี้แล้วคุณไปได้ KPZ 50T คุณจะไม่ได้ลายตำนานนะครับ ใช่เพราะอันนี้มีแต่รถนะด้านแรก SCLVK ครับผม กรณีนี้ อันนี้ถ้าส่วนตัวนะผมแนะนำ SCLVK น้อยสุดในบรรดาตัว choice ที่เลือกนะถ้าสมมติคุณบอกเอ้ยมีการันตีตรง20ถ้าคุณอยากจะได้คันอื่นนอกจาก2อันนี้ หรือว่าแบบเอ้ยคุณลังเลอยู่จะเอาคันนี้ไหม แต่ผมมองว่าอันเนี้ยน่าเลือกน้อยลงมาลองลงมาจากอันนี้นะกรณีเนี้ยค่อนข้างเฉพาะทางประมาณหนึ่ง อย่างที่บอกถ้าคุณมีเหรียญการันตี20ขึ้นไปนะแล้วหรือแม้คุณอยากจะเสี่ยงดวงจริง ก็เปิดได้แต่เนี้ยผมมองว่าเป็นกรณีที่น่าเลือกน้อยลงมาส่วนนี้ก็ใครอยากได้รถถังกลาง KPZ 5T ซึ่ง ก็ดูจาก stat แล้วมันก็ไม่ได้แย่อะไรก็ถือว่าเป็นรถถังกลางที่ stat ค่อนข้างดีเลยเดียว ก็ผมไม่มีเองนะผมก็เลยอาจจะบอกได้มีเยอะแต่ว่าผมก็เจอมันมาบ่อยประมาณนึงเหมือนกันนะช่วงนี้ก็อาจจะมีเล่นเยอะขึ้นเพราะว่ามันแจกไงก็ เป็นรถที่ค่อนข้างบอกว่าแข็งในระดับหนึ่งเลยมันเป็นรถถังกลางที่แข็งระดับหนึ่งเลยแต่ว่า feel มันจะเหมือนเจอพวกไอ้อะไรนะT22 medium แบบเพราะเกาะมันเป็นแบบเดียวกันไงเนี่ยเกาะมันจะแบบเป็นสามเหลี่ยมไงเวลายิงก็จะมีด้านหนึ่งแดงด้านหนึ่งไม่แดงอะไรเงี้ย feel มันคือเกาะแบบ IS7 T2 medium อะไรเงี้ย feel เดียวกันถ้าคุณชอบเกาะแบบนี้แบบว่าบล็อกกระสุนได้เก่งๆก็เล่นได้ครับผมเกาะก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยผมกดก็8ก็โอเค แล้วรู้สึกว่าคันนี้มีทังสเตนใช่ไหมมีคนบอกมาแล้วมีทังสเตนก็น่าสนใจนะมีทังสเตนก็แปลว่าทำให้ trade เก่งขึ้นนะ ซึ่ง ประมาณนี้ส่วน SDVK ก็เป็นรถที่แบบว่า เอาจริงนะผมอยากให้มัน buff มาสักหน่อยอ่ะไหนๆจะแจกแล้วอ่ะสำหรับผมอ่ะผมมีด้วยนะผมมีด้วยคันนี้ ผมรู้สึกว่ามันเป็นรถถังหนักที่ไม่ใช่รถถังหนักแล้วอ่ะตอนเนี้ยสำหรับผมนะ คือถ้าอนาคตอ่ะ เกมอาจจะย้ายโลมันเป็นรถถังกลางอ่ะผมไม่แปลกใจเลยเพราะรู้สึกว่า ATLVK มัน มันโดน nerf มาเยอะแล้วบอกมันแทบจะทำหน้าที่รถถังหนักได้ไม่ค่อยดีแล้วอันนี้ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ช้ามากมันก็ยังถือว่าไวในฐานะรถถังหนัก คือมันไวกว่ารถถังหนักหลายๆคันแต่ ถ้าถามเรื่องเกาะมันก็ไม่ค่อยเอาอะไรเหมือนกันเกาะก็ถือว่าแบบสู้หลายๆคันไม่ได้ผมรู้สึกว่ามันเป็นรถถังที่บอกว่าสู้หลายๆคันไม่ได้ เพราะมันโดน nerf มาด้วยแล้วก็ได้นะคือแบบถ้ามันย้ายรถถังกลางผมจะไม่แปลกใจเลยก็รู้สึกว่าน่า buff หน่อยคือมันเล่นเอาสนุกได้นะคือแบบว่ามันถ้ามันเอาไปยิงกับรถถังกลางก็คือ trade กันดีเลยแหละเพราะปืนมันยิงเร็วแต่แบบ ถ้าสู้กับรถถังหนักก็เหนื่อยหน่อยเพราะว่ารถถังมันแบบ มันเจ็บตัวมันไม่หนาเลยอ่ะแต่ก็แล้วแต่นะอันนี้เล่นเล่นเอาสนุกได้และเท่ด้วยคันนี้มีลายพราง มี SAVK โคนนางป่ะถ้าจำไม่ผิดนี่ลายเท่ด้วยนะเผื่อใครอยากได้นะครับผมนะ มาถึงจุดที่น่าจะต้องลำบากใจที่สุดแล้วนะครับ ผมจะเลือกอะไร เอาจริงนะ ถ้าตอนแว็บแรกอ่ะผมอยากเลือกอันนี้นะ แต่ว่าหลังจากที่รู้ว่า KVZ 50T มีถังสเตนอ่ะทำให้ผมลังเลเหมือนกันนะเพราะว่า ผมก็อยากได้รถที่มีถังสเตนเหมือนกันเพราะว่า ก็ต้องยอมรับว่ารถที่มีถังสเตนเวลามัน trade 1-1มันค่อนข้างได้เปรียบหลายๆคันเนี่ยเพราะมันจะเพิ่ม damage โดยรวมตรงๆเลยอะไรเงี้ย เพราะว่ารถถังกลางจริงๆก็ถ้าถามว่าผมมีไหมระดับ10ก็จริงๆผมก็มีนะเนี่ยแครอทก็ได้ถึงมันจะเล่นคนละสายแต่มันก็เป็นรถถังกลางเงี้ยถ้าจะเอามาฟาร์มเงินนะ หรือไม่ถ้าไม่เอาฟาร์มเงินจริงๆผมก็มี E50M เอาไว้เล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยถึงแม้จะไม่ค่อยได้เล่นนะ E2A อย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าจริงๆไม่รู้ว่าคุณผมอยากสุ่มนะ แต่ผมก็อยากได้ KVZ 50T เหมือนกัน มันเป็น choice ที่เลือกยากมากเลยคุณ เลือกยากเหรอ เฮ้ยเลือกยากว่ะ เลือกยากว่ะ เอาไงดีอ่ะ คือบอกพอมาอยู่ในคลิปผมคุณไม่ได้ถามคนดูนะคือยังไงคุณก็รู้ผลสรุปอยู่แล้วว่าตอนท้ายเป็นไง แต่จริงๆนะ ผมอาจจะเป็นประเภทที่คุณบอกว่า ผมอยากได้คันอื่นนอกจาก2คันนี้เพราะ KVZ 50T ผมก็อยากได้นะแต่ถ้าส่วนตัวนะผมก็พูดตามตรงว่าในเนี้ยมีรถที่ผมอยากได้เหมือนกันแต่อาจจะบอกว่าอยากได้ลองลงมาคือไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นนะแต่อยากได้ลองลงมาแต่ถามว่าความเสี่ยงเยอะไหมคุณก็ดูเอาแล้วกัน เนี่ยผมมี1 2 3 4ก็ เดี๋ยวนะ1 2 3 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 7 18 19ก็19คันมีแล้ว4คันก็ จริงๆก็เป็นโอกาสเสี่ยงดวงที่ใช้ได้นะ เอาไงดี แต่ผมว่าพวกคุณน่าจะพอรู้แหละว่าผมชอบเสี่ยงทายใช่ไหม ไป เอ้ยแม่งเอ้ย กดแม่งเลยแล้วกันคันไหน เนี่ยเกม ต้องแบบนี้ดิ ต้องแบบนี้ดิ ต้องแบบนี้ดิวู้ เนี่ยเขารู้ไงว่าเราเป็นเมนรถถังหนักไงเขาเลยส่งรถถังหนักให้เรานะ ก็ <laughs> คลิปนี้ก็หวังว่า ผู้เล่น ID 11 ปีทุกคนจะ ได้ของตามที่ต้องการแล้วกันเนาะผมก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันผมก็คงไม่ได้แนะนำลงลึกมากก็แนะนำประมาณนี้ เพราะว่า ID สุดผมคงจะไม่ได้บอกว่าเป็น ID ใหม่หรอกเพราะว่า ไอการที่ขึ้นหน้าจอ 11 ปีได้แปลว่าคุณเป็นผู้เล่นเก่าไงดังนั้นผมก็จะต้องแนะนำประมาณนี้ ว่าคุณอยากได้หรือเปล่าถ้าสมมติคุณอยากได้STVK ก็เลือกได้แต่ความเก่งถ้าถามผมก็จะบอกว่ามันไม่เก่งมากแต่เล่นเอาสนุกก็ได้ลายมันสวยด้วย ส่วน KPZ 54T ผมมองว่าจริงๆมันก็เก่งนะแต่ว่าผมไม่ใช่สายทางกลางไงอันนี้ก็แล้วแต่กรณีนะแต่ว่าผมให้ทางเลือกในการตัดสินใจว่าคุณจะเลือกอะไรดี มัน ผมมองว่าแบบ คืออย่างน้อยอ่ะถ้าคิดอะไรไม่ออกก็เลือก KPZ 50T ก็ได้หรือว่าเลือก ใบสุ่มก็ได้เพราะผมมองว่าใบสุ่มมันก็ไม่แย่ไงมันได้รถแน่นอนไงแต่รถคันไหนนั่นเองเพราะว่าอย่างผมบอกว่ามันแล้วแต่กรณีอ่ะกรณีผมรถที่ผมมี ในบัตรจากฝูงนักล่ายังไม่เยอะขนาดนั้นไงมี4ใน19คันก็ถือว่าเสี่ยงได้อยู่ แต่ก็ อย่างที่บอกมันก็ต้องรับความเสี่ยงนะ อ๋อแต่น้อยผมรอดแล้ว รอดแล้วว่ะ ถ้าไม่ทำคลิปไม่รอดใช่ไหมอันนี้คือแบบผมกล่าวไปใช้แบบบารมีทำคลิปเพื่อให้มันแบบว่าไม่แตกอะนะ เกี่ยวป่าววะไม่น่าเกี่ยว เหมือนจะเกี่ยวไม่ให้เกี่ยว เดี๋ยวขออนุญาตซื้อแม่งตอนนี้เลย คือบอกว่ารอลดราคาก็ได้แต่ผมรีบ ตังหาใหม่ได้ใช่ไหมตี9ช่องไปเลย อ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะผมหวังว่าทุกคนจะตัดสินใจได้แล้วกันว่าจะเลือกอะไรนะ วันนี้ผมเลือกบัตรอะไรสุ่มจากฝูงนักล่าครับผมนะก็ถ้าใครอยากจะมาทางเลือกเดียวกับผมก็ตามมาได้นะครับผมนะสำหรับ ID 11 ปีนะสำหรับวันนี้ขอลาวิวนี้ผมก็ใครชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์กดตามกด Subscribe ใจให้ผมด้วยครับเดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรน่าสนใจหรือคลิปอะไรที่แบบอาจจะต้องตัดสินใจเงี้ยเดี๋ยวเราคงมาทำ มาเลือกกันนะเอ้ยเดี๋ยวผมขอให้เล็กๆน้อยๆหน่อยละกันไหนๆก็ เขาเรียกอะไรนะ ของรางวัล11 ปีใช่ไหม งั้นผมขออนุญาตพูดย้อนๆตอนท้ายหน่อยเพราะว่า มันจะมีปีก่อนหน้าที่เป็นของรางวัลอยู่ใช่ไหมพูดหน่อยละกันแต่ไม่ลงลึกนะไม่ลงลึกนะ เอาผมจะพูดรถที่มันต้องเลือกระดับเขาเรียกนะระดับปีเนี่ยปีที่7ปีที่8ขึ้นไปนะ สำหรับใครที่อยากจะเลือกนะครับผมนะในฟูนี้นะผมนะอันนี้น่าจะเป็น 7-8 ปีขึ้นไปนะผมจะมีเลือกรถนะถ้าจำไม่ผิดนะ7 ปีหรือ8 ปีเอาเพราะว่าใครที่แบบเลือกรถใน list เนี้ย ถ้าไม่คิดอะไรมากนะ ถ้าความเก่งผมมองว่า Type 2เก่งเลือกได้แต่ถ้าคุณอยากได้ทอง T5 Pilot 1ครับผม อันนี้คนดูบอกมาว่า T5 Pilot 1มันขายได้นะผมเป็นรถไฟใช่ไหมถ้าคุณอยากเอาทองเลือกคันนี้ไป ถ้าคุณอยากเอาความเก่งผมมองว่า Type 2ในนี้น่าเลือกสุด เพราะว่าคันนี้สำหรับผมมันเล่นง่ายแต่มันไม่เก่ง แต่เลือกได้นะแล้วแต่ว่าสำหรับผมอะ Type 2มันยังเก่งอยู่แต่ว่าคุกอะไรนะคนกระทืบมันก็เยอะแต่ว่ามันยังเก่งอยู่อ่ะมาดู choice ต่อไป choice นี้ก็ มี3คันเนี่ย Skoda T45 Action X แล้วก็ Keiler ครับผม ตัดคันนี้ออกไปคันนี้กากครับผมไม่ต้องเลือกผมมีแล้วผมไม่เล่น มีระหว่าง2คันก็ Keiler กับ Action X ผมมองว่าถ้าจะเอาใช้งานแบบเขาอะไรนะ ใช้งานเล่นได้ทุกโหมดอ่ะผมมองว่า Keiler น่าเล่นกว่าผมมองว่า Action X สำหรับผมนะโหมดธรรมดา มันเก่งก็จริงแต่ว่า คุณต้องใช้เวลาทำ damage เยอะเพราะมันเป็นปืนสายตอดอ่ะ คือไอ้ปืนแบบนี้สำหรับผมอ่ะมันจะโชว์ของได้เยอะหรือว่า ใช้มีประสิทธิภาพในโหมดพวกโหมดโหมดบอสโหมดอะไรที่เราต้องทำ damage หรือมี skill มีความสามารถช่วยเพิ่มเงี้ยเพื่อเพิ่ม damage อ่ะผมมองว่าไอ้คันนี้ก็จะโชว์ได้โชว์ในโหมดนั้นนะว่ะแต่ถ้าโหมดธรรมดาผมมองว่ามันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ก็เล่นได้นะน่าเลือกเหมือนกันแต่ว่าถ้าคุณอยากเล่นแบบเป็นรถถังหนักแบบว่าอันนี้ก็คือโอ้โหตามมาตรฐานนั่นเลยพวกอะไรไทเกอร์เลยก็สู้ได้อะไรเงี้ยเอ้ยเขาเลยนะ คือแบบไอ้พวกลูวี่พวกอะไร E75TH มันคือตระกูลเดียวกันคือแบบไอ้พวกไอ้สามคันนี้มันเก่งใกล้ๆกันอยู่แล้วก็เลือกได้นะอันนี้ก็จะติดเรื่องความช้าอย่างเดียวนะส่วนนี้ก็จะไวหน่อยเลือกได้เลือกแล้วว่าให้ choice แล้วกันเลือกไคเลอร์กับ Action X เลือกเอาแล้วกัน ส่วนคันนี้ไม่ต้องเลือกข้ามไปเลย ส่วน10 ปีคุณไม่ต้องเลือกครับผม Concept 1 B Maximal ครับผม โคตรดีครับผมตามนั้น อ่ะพูดแค่นี้แหละก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย